สำนักงานพัฒนาชุมชนคุณธรรม นำวิถีพอเพียง เคียงข้างชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนคุณธรรมต้นแบบ เป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้โครงการ พัฒนาชุมชนใสสะอาด โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนครไทย ได้ดำเนินการขับเคลื่อนคุณธรรม 5 ประการ ดังนี้ การขับเคลื่อนคุณธรรม พอเพียง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนครไทย ยึดหลักผู้นำต้องทำก่อน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน บุคลากรในหน่วยงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนครไทย ถือว่าเป็นผู้นำ จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน จึงส่งเสริมให้บุคลากรในหน่วยงาน ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติตนให้มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน การขับเคลื่อนคุณธรรม วินัย ส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัดปฏิบัติตนตามมาตรฐานจริยธรรมข้าราชการ และมีการปฏิบัติงานตามระเบียบกฎหมาย ข้อบังคับตามแนวทางที่ราชการกำหนด รวมถึงส่งเสริมให้มีการแต่งกายถูกระเบียบ และการปฏิบัติงานตรงเวลา ผู้บริหารบุคลากรในหน่วยงาน และผู้นำสตรีตำบล มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการ สตรีพิษณุโลกรวมพลังขับเคลื่อน 4 ม สร้างความปลอดภัยทางถนน เมาไม่ขับ ใส่หมวก มอเตอร์ไซค์ปลอดภัย มีวินัยจราจร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนครไทย มีกิจกรรมเสริมสร้างความผาสุกในหน่วยงานอย่างสม่ำเสมอ ลดความเครียดและความเหนื่อยล้า พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน ช่วยให้บุคลากรมีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ การขับเคลื่อนคุณธรรม สุจริต บุคลากรในหน่วยงานร่วมลงนาม รับทราบประกาศเจตนารมณ์ และแสดงสัญลักษณ์ในการต่อต้านการทุจริตครบทุกคน และมีการดำเนินกิจกรรมรณรงค์ ปลุกจิตสำนึกตามนโยบาย งดรับ งดให้ของขวัญของกำนันทุกชนิด จากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy การขับเคลื่อนคุณธรรม จิตอาสา ผู้บริหารและบุคลากรในหน่วยงานร่วมกิจกรรมจิตอาสาที่ส่วนราชการจัดขึ้น การส่งเสริมกิจกรรมดังกล่าว ช่วยเสริมสร้างจิตสำนึกของการเป็นผู้ให้ปลูกฝังวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือผู้อื่น และการมีส่วนร่วมในสังคม มีการจัดกิจกรรม 5 สของหน่วยงาน มีการประชาสัมพันธ์ และรับบริจาคเงิน เพื่อสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท และมีการจัดกิจกรรม เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ในพื้นที่ การขับเคลื่อนคุณธรรม กตัญญู ผู้บริหารและบุคลากรในหน่วยงานร่วมกิจกรรมแสดงความกตัญญู และเทิดทูนต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ร่วมกิจกรรมในการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ผู้อาวุโสของหน่วยงานระดับจังหวัด ในงานประเพณีสงกรานต์ จัดกิจกรรมรณรงค์ใช้และสวมใส่ผ้าไทย มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ไม่น้อยกว่า 2 ช่องทาง ได้แก่เว็บไซต์หน่วยงาน Facebook และกลุ่ม LINE ขอบคุณสำหรับการรับชม